สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิม MaDee Channel นะครับผม กลับมาอีกครั้งกับการอัปเดต ถ้าคิดว่าตั๋วม่วงได้ดี ก็คงเป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่ แต่ทำไมก็กลับไปศูนย์ครับผม <laughs> ตอนนี้ตัวที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นในส่วนของพี่ก๊อต ยู อาร์ นะ ส่วนตัวผมน่าจะข้ามครับ เพราะว่าตั๋วไม่เพียงพอจริงๆ รอบใหม่ยังไม่ได้ซื้อประมาณ ยี่สิบ กว่าใบนะ ถ้าซื้อจริงๆก็อาจจะไปจบที่กาโร่นั่นแหละ อืม นี่เราก็มาซัดตั๋วม่วงเลยครับ ขอแค่สามอันก็เพียงพอ แล้วได้มาที่ สิบเอ็ด อัน ใจจริงก็อยากได้อัศวินจากกลเพื่อไปทำคอ แต่อีกหนึ่งใจก็ขอตัวอะไรก็ได้ที่เป็นลูกแก้วแล้วมีตัวละครร่างแรก แล้วเราซัดไปเลย เออ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็ซัดไม้ตรงเข้าที่เบ้าตา ส่วนเธอบอกลาเข้าที่กลางใจ สีโอ้โห อัศวินจากกลน้อง <laughs> อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญ เพราะเดี๋ยวเราจะทำการ สุ่มในส่วนของตั๋วแดงด้วยอ่าเพื่อหาตั๋วม่วงอีกเออที่สุ่มตั๋วแดงเพราะว่ามันมีกิจกรรมในส่วนของกาโร่นะครับผมนี่ที่ใช้ เอ่อยี่ยี่สิบตั๋วแดงอ่าเดี๋ยวมันจะมีอีกยี่สิบตั๋วแดงอีกรู้สึกอันไหนวะอืมอัญเชิญดีเลิศเฮ้ยอัญเชิญดีเลิศมาในนั้นนี่ว่าอันสิบอัญเชิญตั๋วม่วงเนี่ยโอ้เวรกรรมละลืมอ่าน quest <laughs> หรือว่าเอ้ยดีเลิศหรือว่าสีเหลืองวะ ดูก่อนอ๋อนี่ไงดีเลิศสีม่วงเออถูกแล้วชิปหายแล้วแล้วผมสุ่มม่วงไปแล้วสงสัยต้องเก็บแดงอีก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเราสุ่มไปอีกยี่สิบแดงไป เราสุ่มไปเฮ้ยเดี๋ยวนะขอดูก่อนตัวอะไรเข้ามา ผมก็ยังไม่ได้ดูเลย เอ่อมันจะเป็นในส่วนของเอ้ยมีราชาทะเลลึกแต่ผมมีแล้วไงร่างแรกอะ ผมมีแล้วไง นี่ขอดูหน่อยนะครับตัวอะไรเข้ามาบ้าง ก็จะเป็นในส่วนของราชาทะเลลึกโก ริบาสเอ้ย อัศวินจักรกล แล้วก็คิงแล้วก็สุดขีดหน้ากากหวานหน้ากากหวานร่างสองเหรอถามว่าตัวอะไรดีสุดคิงไหมเออเราทำคิงดีไหม <laughs> เพราะว่าราชาทะเลลึกผมมีแล้วอัศวินจักรกลผมมีแล้วโกริบาสยัง แล้วก็คิงยังเดี๋ยวก็ดูว่าได้ใครมา ตอนนี้กะว่าสุ่มไม่ได้สักโอ้เดี๋ยวนี้มันเหลือสองใบแล้วเหรอ โอ้แย่นะผมเอ้ยแต่ได้ถ้าเราได้นี่จะดีมากเพราะว่าเราสามารถไปเอา สีม่วงตัวม่วงได้จากตรงนี้ อ่าเราไปแลกไอ้นั้นได้อยู่ เอ่อร้านค้าลึกลับนี่สิบม่วงโอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มสักสองทองก่อนเพื่อทำ quest นะ ก็กะว่าจะให้สุ่มสองร้อยนั่นแหละเดือนนี้ไป สามสิบใบมีทองออกมาบ้างหรือเปล่า แล้วขึ้นลำมาในจังหวะนี้ซัดเข้าที่เบ้าตาของลูกอุกกาบาตแล้วล่วงลงมาเป็นสีม่วง ไม่ไม่เกิด ไม่เกิดอะไรใดๆทั้งนั้น <laughs> เดี๋ยวม่วงนี้ผมน่าจะเก็บไว้ตอนสัปดาห์ที่สองแล้วกันนะเออ เมื่อข้ายังต่อสู้อยู่ข้ายังมีทักษะอันเร่าร้อน อะไรวะนะไม่ใช่คำพูดของมันนะเมื่อกี้ผมพูดไปเรื่อย <laughs> เออมาอุกกาบาตที่สอง ตอนนี้พลังผมขึ้นหนึ่งล้านแล้วนะเออเวลเจ็ดสิบเพิ่งจะหนึ่งล้าน คนอื่นไปสามล้านแล้ว <laughs> เอาดีเอาดีคือสามสิบใบไม่ออกอะไรเลย เป็นไปได้ยังไงก็เป็นไปได้แล้วครับคุณผู้ดู <laughs> โอเคเรารับเลยครับมันเริ่มสัปดาห์ใหม่ละ นี่เราก็จะปลดล็อกกิจกรรมกาโร่ คืออะไรอะผ่านฝึกฝนอ๋อไอ้นี่เข้าตีเศษ โอเค เออ ผมก็จะฟาร์มเป็นในส่วนของราชาทะเลลึกไว้นะ โอเค ข้ามเลยครับ ข้ามแบบไม่ลังเล หลักๆแล้วตอนนี้ผมจะเน้นไปในส่วนของการอัพแผนทักษะแล้วก็พวกเอ่อพลังจากทางด้านทักษะพวกกลยุทธ์ไม่ใช่กลยุทธ์ดิมันเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ที่ว่าเอาเศษทักษะมาอัพอะนี่นี่ก็คืออัพทักษะนั่นแหละนี่อัพรอบข้าง แล้วก็จะอัพเป็นส่วนตรงกลางอันนี้ผมใส่อันที่เยอะที่สุดใน ไอ ดี ผมนะจริงๆมันควรใส่เอ่อเจาะเกาะหรือไล่โจมตีก็ได้แบบนี้ ไล่โจมตีหรือไม่ก็ไล่โจมตีกับติดพิษต่อเนื่องแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นสายไหนถ้าเล่นสายพิษก็จะแนะนำมันนี้นะครับผมแล้วก็ไล่โจมตีแต่ถ้าใครเล่นสายแบบต่อยแรงๆก็ไปเจาะเกาะได้แต่ผมแนะนำให้ทำเจาะเกาะไว้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกาโร่มันต้องใช้อืม กาโร่ ยู อาร์ ถ้าใครที่เอากาโร่ ยู อาร์ นะให้ทำแต่ถ้าใครไม่ได้เอาก็ข้ามได้เลย <laughs> โอเครับของมาแบบเบิ่มๆตอนนี้ลำดับผมน่าจะตกไปเยอะแล้วแหละอืม ลำดับที่สิบแปดละ <laughs> คนอื่นไปสองล้านละเออ ผมเนี่ยผมเอาจริงๆนะผมโคตรดวงเลย <laughs> เนี่ยคือคนอื่นเข้าไปกันจนเต็มหมดแล้วผมยังไปไม่ถึงไหนเลยจนแบบกิจกรรมมันเลยมาหลายวันแล้วผมก็ยังหาการ์ดบัฟสีม่วงที่ที่มันมากกว่าสีม่วงอ่ะสามชิ้นในตัวละครเดียวกันอ่ะ คือฮะ ฮะคือแล้วผมมีสีทองอยู่หนึ่งตัวแล้วอะแล้วแค่หาสีม่วงอีกสองแผ่นก็หาไม่เจอจนแบบผมฟาร์มม่วง ทุกวันกดป๋องจนหมดทุกวันแต่ก็ไม่ได้ครับผมก็เลยถอดใจแล้วล่ะเพราะว่าเออให้มันเป็นไปตามยถากรรมเนอะ <laughs> เออแล้วคนอื่นนี่ไปน่าจะไปชั้นนี้กันหมดละผมก็ยังอยู่ชั้นนี้อยู่เลย เออยังไปไหนไม่ได้ครับติดตรงที่ว่าไม่มีการบัฟมากกว่าสีม่วงโอ้มีกิจกรรมใหม่นักผจญภัยมันก็ไม่ใหม่นี่หว่ามันก็อันเก่านี่แหละอืม รับของไปครับเรามาเล่นกิจกรรมนี้กันดีกว่า มีอะไรบ้างอุ้ยอุ้ยของดีป่ะ ของดีเปล่ามีตัวมงตัวม่วงให้หรือเปล่า ไม่มีอยู่แล้วล่ะปกติเฮ้ยตัวดำสวยต้องการอยู่พอดี อุ้ยนี่เอาตัวม่วงมีด้วย <laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บสีดำอีกหนึ่งได้สองใบแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะแบบมีแจกยวงยูอาร์บ้างไหม <laughs> เฮ้ยตามังกรเหรอ ตามังกรก็ใช้กระด้วงได้เฮ้ยมีตัวม่วงอีกหนึ่งใบเอ้ยผมว่ามีโอกาสหา อัศวินผมได้อีกแน่เลยเฮ้ยมีอันนี้ด้วย แบบเลือกกำลังดีครับผม โอ้ได้เยอะอยู่นะแต่ถามว่าดีมากไหมก็เฉยๆครับผมเฉยๆ การ์ด buff สีทองมีให้เลือกไหมโอ้ยมีการ์ด buff สีทองด้วยเออเดี๋ยวทำการ์ด buff สีทองจากตรงนี้ก็ได้ถ้าดวงมันจะเกลือขนาดนั้นอ่ะอืม ไปเดี๋ยวเราไปเล่นดูดีกว่าก็จะเป็นการเอากระป๋องม่วงมาเพื่อฟาร์มครับ ด่านแรกคงไม่มีอะไรเดี๋ยวด่านสองเราค่อยกดหมัดเอานะอืม แนะนำให้กดหมัดทุกด่านเพราะว่าเดี๋ยว จะเสียแต้มฟรี มันไม่เชิงเสียแต้มฟรีหรอกมันอาจจะไม่ได้แต้มเพิ่มไงอ่าคอยดูนี่เห็นไหมได้แปดแปดแล้วก็เดี๋ยวถ้าเรามีหมัดใช่ไหม มีหรือยัง อ๋อไม่ใช่เออ อ้าว ผมนึกว่าหมัดนี่คือการเพิ่ม status ไม่ใช่เหรอมันไม่มีแบบเพิ่ม status แล้วเหรอ ปกติทุกกิจกรรมมันจะมีให้กดของแล้วก็จะได้เพิ่ม เพิ่มของรางวัลพิเศษขึ้นมาแต่นี่ไม่มีเหรอ เฮ้ยไม่มีจริงคุณผู้ดู โอเคไม่มีก็ไม่มี เอาเป็นว่าเมื่อกี้คัดแล้วกัน <laughs> เออก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ปกติมันมีให้รางวัลพิเศษด้วยนะพวกกิจกรรมอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้งกแล้วเหรอเดี๋ยวนี้งกกันเลยเหรอแค่นี้ก็งกกันใช่ไหมอืม เฮ้ยผมนี่งึดจริงๆ หรือว่าเราต้องรอผ่านด่านใหญ่ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราลองผ่านด่านใหญ่ดูก่อน ผมมองดูแล้วกิจกรรมนี้ถ้าแนะนำก็ให้ใช้ไปเถอะเพชรอ่ะให้ใช้ไปถึงตั๋วดำ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าใช้เพชรเพราะว่าซื้อกระป๋องม่วงไปเถอะครับอืม ของรางวัลมันก็แอบดีอยู่ อ๋อจะมีของรางวัลตามด่านเหรอ ผมว่าให้อันนั้นเพิ่มยังดีกว่าอีก นี่ผมก็ซื้อไปเลย ยังไงผมก็สายดันเวลอยู่แล้ว ผมจะไปหยุดดันเลเวลอีกทีก็คือตอนเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังดันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแต่ก็ดันไปด้วยบวกกับเก็บซื้อตั๋วดำไปด้วยนะ เพราะว่าเราจะละทิ้งตั๋วดำไม่ได้ครับ <laughs> มันคือของที่ดีที่สุดสำหรับคนงบน้อย อ่า ก็เล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆ เอาจริง ผมว่ามันไม่ มันไม่มีอันนั้นจริงเหรอ เก็บแต้มอ่ะ เออ จริงๆมันต้องมีบวกแต้มนะเนี่ย จบละ มันไม่ใช่อ่ะกิฟมันไม่ใช่อ่ะ สิบสอง เดี๋ยวเราออกไปรับของรางวัลดูก่อนเผื่อมันจะมีให้เวลาเราผ่านด่านบอส แต่ปกติแล้วมันจะมีตั้งแต่ด่านแรกเลยนะ อืม อันนี้ผมกดข้ามไปเลยไม่ต้องดูหรอกพวกเนี้ย ชิว พอมีราชาทะเลลึกแล้วโคตรชิวอ่ะ ปึ๊บรับไปก่อนอีกหนึ่งทีได้อะไร เออผมว่าไม่น่าจะมีแล้วล่ะ ปึ๊บรับไป อ่ะ quest มันก็ผ่านด่านตีบอส ผ่านด่านตีบอส โอเค โอเค รับแบบมีรับทั้งหมดไหมเออ ลืมดูว่ามีรับทั้งหมดด้วยขวาล่างนะ แล้วก็อันนี้ก็จะไปตามที่เราใช้กระป๋องม่วงนะ ปืบ ปืบ อันนี้มีรับทั้งหมดไหม อันนี้ไม่มีรับทั้งหมด <laughs> เฮ้ย เอาดีตัววุฒมา ตัววุฒมาสิบเอ็ดใบแล้ว อืม ไม่ทันกาโร่แน่นอน กาโร่ก็เดือนหน้าแล้วนะ ใครที่เก็บตั๋วอยู่ก็ลองบวกดีๆครับ เดือนนี้บวกเดือนหน้าก็ประมาณ แปดสิบ แปดสิบใบกับประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าใบก็ใครขาดอยู่ก็ เตรียมตัวรับมือให้ทันอะไรวะนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมตีนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนตีบอสเลยแล้วกัน ยูฮูรูฮูรุปปุ๊บปูรุปปุ๊บปูรุปปุ๊บปู รุปปุ๊บปูรุปปุ๊บปูรุปปู โนมาลีมาโนเมียวเมียวโนเมียวเมียวโนเมียวเมียวโนมาลีมาโนเมียวเมียวโนเมียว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  โอเค อย่าบอกนะมันไม่มีชั้นที่สองด้วยอ่ะ มีแค่ชั้นเดียวเหรอ ปึ้ม ปกติต้องมีระดับยากด้วยสิ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อมีชั้นเดียวด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนี้มัน มาง่ายอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มีชั้นเดียวด้วยฮะ จริงวะเนี่ย จริงว่า ราชาทะเลลึกสามสิบครั้ง ซื้อกำลังสองครั้ง วันนี้เดินประจนภัยรับ quest ประจนภัย เอาดี ไม่มีหน้าที่สองด้วย โอ้ my god ปกติมันจะมีหน้าสองนะเนี่ย ราชาทะเลลึกสามสิบครั้ง โอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไร reset เดี๋ยวเราซื้อกระป๋องม่วงก่อน เออเราซื้อไปสองกระป๋อง ก็เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งผมไว้ฟาร์มพรุ่งนี้แล้วกัน เออ พวกกระป๋องม่วง เราไม่รีบครับ โอเค โอเค พอ เอาเราฟาร์มเท่านี้ก่อน เอาแค่ quest ประจำวันก่อน แล้วก็มีใบได้รับรางวัลผจญภัยนี่ ก็จะเป็นการตีบอส เราก็จัดทีมไปเลย โอ้ อูเดิน ตื่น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 อูเดิน อันนี้เราใส่นี้เลย กาโลโจเซ่ กาโลเราจะให้เปิด ulti แบบไอ้นั้นแล้วกันไล่ ulti แล้วก็ ที่เหลือสามตัวนี้เราจะให้ ulti แต่จริงๆยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วเพราะราชาทะเลลึกไง damage มันถึงอยู่แล้วล่ะ ต่อยแรงแรง อืมนั่นไง ดูดิ <laughs> ตัวแบกทีม อ่ะ รับไปเลย รับไปเลย quest reset โอเค โอเค มันก็จะ reset ไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะ รับไป รับไป อุ้ย อันนี้ดี อันนี้ดีเลย ต้องการ I need you I need you เฮ้ย กล่องทอง หรือว่าเราจะไปให้ถึงกล่องทองเลยดีไหม กล่องทองห้าอันเจ็ดแปดร้อยเลยเหรอ รออะไรล่ะ รออะไร เดี๋ยวไปใช้นี่ก่อน ไปใช้พลังงานก่อน เดี๋ยวมัน อัดกันอยู่ตรงนี้ไม่ มันไม่มีที่ระบาย กดไปเลย กดข้ามไปเลย ตอนนี้ด่านฝันร้ายผมติดค่อนข้างมากเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่เราเจอพวก จี โฟร์ ทีมเราก็ไม่ได้มีคอดีๆนะครับผม จี โฟร์ ลูดทีเดียวหาย จี โฟร์ แบบยืนนิ่งๆ ฮาคิราชันน่ะ คุณผู้ดูก็รู้รู้อยู่แล้วว่าฮาคิราชันของ จี โฟร์ มันแรงขนาดไหน เออ โคตรเกรียนน่ะ <laughs> ไม่เจอกับตัวไม่ดีขึ้นเลย โอเค แดงเราก็ยังมีแปดสิบอยู่นะ เดี๋ยวค่อยสุ่มเรื่อยๆ ผมไม่รีบนะ จริงๆ ถ้าอัดอัดหมดก็ได้แต่ ยังไม่รีบเท่าไหร่ เพราะว่าเผื่อมีกิจกรรมให้สุ่มอีก ตอนนี้ผมดูเป็นเพชรสองครั้งนะครับ แล้วก็ที่เหลือดูเป็นอาหารนะ เออ ปัจจุบันเนี่ย ไม่จะไม่ได้ดูอาหารหมดแล้ว เพราะว่าต้องการใช้เพชร จริงๆ บางคนอาจจะดูเป็นเพชรหมดเลยก็ได้ครับ เพราะว่าซื้อตั๋วดำดีกว่า ถ้าคนที่ไม่ได้ดันเลเวลแล้ว ส่วนตัวผมมันก็แค่แบบดันให้พอตามคนอื่นทันนะ โอเค เพราะว่าเพชรผมก็คำนวณเรื่อยๆอยู่แล้ว มันไม่ขาดอยู่แล้ว มันไม่ขาดแต่มันก็แบบอาจจะแบบเหนื่อยพอดีอะไรประมาณนั้นที่ผมคำนวณไว้ โอเค ที่เหลือก็ฟาร์มปกติครับ ไม่มีอะไรเยอะแล้ว ไม่มีอะไรอัปเดตแล้ว <laughs> ดืนดืนไหนก็เล่นเกมอื่นด้วย โอเค เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำ โอ้ไม่ทันแล้ว ทำจะทำคลิป Golden Spatula หน่อย เขามีแข่งขันร่วมรางวัลอดละ จบละ มาทันละ อุ้ยเจ้าเวลเจ็ดสิบสองแล้วเหรอ คนอื่นไปเท่าไหร่ละ เจ็ดสิบเอ็ด อุ้ยผมก็ตาม top เซิร์ฟทันอยู่นะเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด โอเค เจ็ดสิบเอ็ดสาม ผมก็เจ็ดสิบเอ็ด เออ ได้ได้อยู่ ถือว่าตามตามกันไปได้อยู่ อยากกดมากเลยอ่ะ <laughs> มีแบบ อ่า สามร้อยผมซื้อ สามร้อยผมซื้อ เอาแค่นั้นเลย เอาแค่นี้เลย อันนี้ก็น่าจะคงต้องพักไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดูครับ ตอนนี้ดูเนี่ยผมเคยขายแบบขายสีฟ้าไปหมดยกเซตแล้วนะ เออ ดูสีม่วงที่ได้มาได้สองแผ่นอยู่ที่เจนอตหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ไม่มีละ <laughs> โคตรเกลือ อ๋อ มีมีอยู่แต่มันใช้อะไรกับใครไม่ได้ไง อืม โอเค ส่วนคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะ ส่วนใครอยากดูเรื่องการอัปเกรดพลังอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกัน